ยุติสัญญาศิลปินในสังกัด บริษัทไทยบรอดคาสติ้งจำกัด ในฐานะต้นสังกัดของคุณกันต์ กันตถาวร ขอแจ้งยุติสัญญาการเป็นพิธีกรและศิลปินในสังกัดของคุณกันต์ กันตถาวร และจะได้มีการแจ้งเป็นหนังสือยุติสัญญาไปยังศิลปินต่อไป สวัสดีค่ะ พบกับทันข่าวทันดารา เรามารับชมข่าวไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เดินห้ามก้มหน้าคอตกกันหน้าเศร้าทราบถูกยึดสัญญาถูกยุติ กรณีพนักงานสอบสวนบก.ปคบ.นำพยานหลักฐานขออำนาจศาลอาญาออกหมายจับผู้เกี่ยวข้องในคดีไอคอนจำนวน 18 ราย อาทิ นายวรัตพล หรือบอสพอ นายยุรนันท์หรือแซม นางสาวพิชยา หรือมิน และนายกันต์ กันตถาวร 3 ดาราศิลปินที่มีตำแหน่งระดับผู้บริหารบริษัท The Icon Group จำกัด รวมถึงเหล่าบอสต่างๆ ในความผิดฐานฉ้อโกงประชาชน นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จ เมื่อเวลา 19:29 น. 16 ตุลาคม 2567 กันต์ กันตถาวรเดินทางมาถึงกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางแล้ว อีกทั้ง Workpoint ประกาศอย่างเป็นทางการยุติสัญญาศิลปินในสังกัดกันต์ กันตถาวร จากที่ก่อนหน้านั้นเคยยุติบทบาทจนกว่าจะมีความชัดเจน ระบุว่าเรื่องประกาศยุติสัญญาศิลปินในสังกัด บริษัทไทยบรอดคาสติ้งจำกัด ในฐานะต้นสังกัดของคุณกันต์ กันตถาวร ขอแจ้งยุติสัญญาการเป็นพิธีกรและศิลปินในสังกัดของคุณกันต์ กันตถาวร และจะได้มีการแจ้งเป็นหนังสือยุติสัญญาไปยังศิลปินต่อไป จึงเรียนมาเพื่อทราบ บริษัทไทยบรอดคาสติ้งจำกัด ในเครือบริษัท Workpoint Entertainment จำกัดมหาชน วันที่ 16 ตุลาคม 2567